กลับส่งยอดได้เงิน300ก็กลับแล้วครับ
วันหนึ่งขายได้กี่ตัวพี่
มันไม่แน่นอนช่วงนี้เงียบเลยครับ
แล้วเจ้าของเขามาไหม
ไม่เขาให้ลูกน้องเขาเอาของมาให้ของมาตั้งโต๊ะขายอย่างเดียวถึงเวลาก็กลับ
ขายที่ไหนพี่ตลาดทรีทาวน์
หน้าห้อง
น้ำตลาดทรีทาวน์
หน้าบุหรี่ตั้งบนโต๊ะ หน้าบุหรี่ตั้งบนโต๊ะ
ของแรงมาก
พร้อมกัน
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งไปแม่งแล้วไม่เรื่องอะไร
ใช้แล้วทิ้ง
ฮอต อันนี้ของใครวะของ แบงค์
ตัวใหญ่อะตัวใหญ่บอแหวนตัวหนูมวนบุหรี่อะมวน
เดี๋ยวนับเดี๋ยวตั้งก่อน
เดี๋ยวติ๊กก็จะด่ากูทีแม่งพี่คนอื่นเขาไม่
บอกผมเลย
เอออยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
พักเนี่ยไอ้เหี้ยแบงค์โทรมา
เอ้ยใจเย็น
ที่เบอร์หน้าเจ้าหน้าที่หน่อยนะ
ไม่พี่จะดูว่ามันมีกี่ชนิด มันมีกี่ขนาด
มีกี่ขนาด
มันแบ่งเป็น
มันก็ นี่ขายอันเท่าไหร่ปกติ
เขาให้ผมขาย300อันใหญ่
เราได้รับค่าจ้างเหมือนกันปะ300
ก็ขายเสร็จตี 1:30ได้300ก็กลับบ้านเลยครับ เพิ่งทำได้
แล้วตัวเล็กขายยังไง
ตัวเนี้ย200ครับพี่แต่ไอ้หัวมันน่ะ250อันนี้300
ส่วนมากลูกค้าจะเป็นประเภทไหน
ชอบเขาชอบแบบนี้กันครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติเงี้ยซื้อใช่ไหม
ใช่คนไทยก็มีบ้างครับพี่แต่น้อยวันหนึ่งมีไม่กี่เท่าไหร่ 4-5 แท่งมากวันหนึ่ง
ครับมึงต้องส่งออกน้ำด้วย
สามารถติดต่อซื้อได้ที่ เรามีชื่อร้านไหม
โดนแล้ว
กินอะไรโลด้วย
อ๋อตอนนี้อยู่ที่บางละมุงสน.บางละมุง
ชนอ่ะ ได้รู้ป่ะ ยิงไลฟ์สดอ่ะ
นั่นก็ตกแต่นี่
นี่รับติดมัน
เขาให้เอานี่มันด้วยเหรอเนี่ย
ไหนนึกเลย
ควบคุม
คนเดียวรับมาสี่
ยาเสพติดให้โทษ
เขาอ่ะชื่ออะไรนะผมดูชื่ออะไรเต๋าไอ้ไต่สมัยสามอ่ะ
ไอ้เต่าเหรอ
ไต่เต่าสมัยสามอ่ะ จะได้ สอบอยู่
มีในถุงก็อีกชุดนี้
ไอ้ร้านอันนี้มันร้านอันไหนร้านแรก
ไม่แล้วเปลี่ยนเรืออีกวันนี้เขาเปลี่ยนเรือ
ลงเรือใหม่เลยเพิ่งลงมาจอดตอนเช้าเรือเมล์วิ่งใส่เลยเรือ